สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็พากันมาทานอาหารกันที่โรงแรมสินธรมิดทาวน์นะคะ อยู่บริเวณหลังสวนค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพามาที่ห้องอาหาร Bangkok 78 นะคะ ซึ่งเป็นห้องอาหารบริเวณชั้น 2 ของทางโรงแรมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศภายในจะเป็นยังไงบ้างค่ะ เริ่มต้นด้วยการเข้ามาที่ประตูด้านหน้าเลยนะคะ เข้ามาโรงแรมก็ดูหรูหราห้องอาหารก็ดูน่านั่งมากๆเลยค่ะ พอเข้ามาทางในโซนห้องอาหารค่ะ เขาก็จะแบ่งเป็น ห้อง หลายๆห้องอยู่ในห้องอาหารขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งแต่ละห้องก็ตั้งชื่อเป็น ถนนในกรุงเทพมหานครค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลังสวนนะคะ เยาวราชค่ะ รวมถึงที่นี่เขาพิเศษอย่างหนึ่งค่ะ เขามี playroom นะคะ เป็นห้องของเล่นห้องกิจกรรมสำหรับลูกๆหลานๆค่ะ สำหรับครอบครัวไหนที่พาลูกหลานมานะคะ ก็มีโซนสามารถแบ่งเวลาให้น้องๆเข้ามาเล่น เพื่อผ่อนคลายนะคะ หลังจากที่ทานอาหารกันอิ่มแล้วค่ะ คุณพ่อและน้องชันก็ เพลิดเพลินมากเลยค่ะ กับการที่ได้มา เล่นในห้องของเล่นนี้นะคะ พร้อมกับได้เจอเพื่อนๆหลากหลายคนเลยค่ะ ในส่วนอาหารค่ะ เขาก็จะมีตั้งแต่เบเกอรี่นะคะ อาหาร อเมริกันค่ะ ในส่วนอาหารไทยค่ะ เขาก็มีมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้มแกงทอดนะคะ หรือแม้แต่หอยแมลงภู่อบชีสนะคะ ที่นี่เขาครบมากค่ะ สายกินก็กินได้เพลิดเพลินไปเลยนะคะ รวมถึง Seafood on Ice นะคะ Carving Station ติ่มซำ พาสต้า พิซซ่านะคะ และเมนูของหวานอีกมากมายเลยค่ะ หลังจากทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเด็กที่มีอายุ 4-11 ปีค่ะ สามารถรับบัตรฟรีฮาร์เบอร์แลนด์ได้จากทางห้องอาหารเลยนะคะ ก็มาเล่นฮาร์เบอร์แลนด์ของสาขาสินธรมิตรทาวน์ที่อยู่บริเวณชั้น 1 ของโรงแรมได้เลยนะคะสนุกสุดเหวี่ยงตื่นเต้นทุกโซนค่ะ ที่สำคัญนะคะ มาที่นี่พ่อแม่อิ่มท้องน้องๆอิ่มใจที่สุดเลย